ความสุขของเจนี่ แฟนๆ แห่ยินดี สำหรับดารานักแสดงนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีคือ เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร หรือที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดี ก็คือเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างที่เรารู้ๆกันดีว่าเจนี่นั้นเป็นภรรยาสุดที่รักของหนุ่มมิกกี้ นนท์ อัลภาชน์ ไฮโซหนุ่มหล่อล่ำซิกแพคแน่น หรือที่ใครๆรู้จักกันในนามมิกกี้เดอะเฟส และทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจก็คือน้องโนลา ณเพชร ณป้อมเพชรนั่นเองค่ะ และล่าสุดทำเอาเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม แจนนิส ชาลิสา น้องสาวเจนี่ คลอดทายาทแล้ว โดยสาวแจนโพสต์ภาพความน่าเอ็นดูของน้องนีน่า พร้อมเผยว่า นีน่ามารายงานตัวค่ะ หนูนอนได้ทั้งวันเลย ไม่ยอมตื่นมากินนม ขี้เซาเหมือนใครเนี่ย แฮชแท็ก ถ้านอนสบายมากเลยจ้า โดยเจนี่คุณป้าคนสวยเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกับหลานรักด้วยว่า My lovely Nina และได้มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง และเหล่าบรรดาชาวเน็ตเข้ามาแสดงความยินดีกันจำนวนมากเลยทีเดียว